สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอกางเกงยีนลีวาย501มือ2กันนะครับกางเกงยีนลีวาย501มือ2ตัวนี้รหัส 01 นะครับ รหัส 01 เป็นงานประเทศเม็กซิโก แล้วก็ เป็นงาน deadstock นะครับ
Midnight
นี่สี Midnight นะครับ สภาพเหมือนใหม่ครับกริบเลยครับตัวนี้บอกเลยนะครับ ป้ายยังอยู่นะครับ นี่ ป้ายอยู่ครบนะครับ จะออกไปทาง Midnight Black นะ ตัวนี้
ลองเทียบกับ Super Black ให้ดูเอาสี
สวยๆนะ ครับ
Super Black มาดูหน่อย
งั้นเราจะเทียบกับสี Super Black ให้ดูนะครับ นี่กับสี Super Black นะครับสองตัวนะครับ
ไปก็ได้
เห็นไหมจะมีความแตกต่างนะครับ
ไปยืนตำแหน่งเดิมดิยืนตำแหน่งเดิมดิ นั่นแหละความแตกต่างอยู่ได้ชัดตรงนี้
นี่อย่างนี้นะครับ ความแตกต่างนะครับ สี Super Black กับสี Midnight Black นะครับ มาดูรายละเอียดนะครับ ต่อไปจะเป็นขนาดวัดจริงของกางเกงตัวนี้นะครับ ขนาดวัดจริง เอว 35 ปลายขา 43ขออภัยครับ ยาวทั้งตัว 43 ปลายขา 8.2 งานประเทศเม็กซิโก เลขกระดุม 4090 ราคา 2,500 นะครับ คุณลูกค้า นี่
ที่อื่นไม่ต่ำกว่า3,000บอก
ครับที่อื่นนี่ร้านอื่นอาจจะแพงกว่านี้ก็เป็นได้นะครับ อาจจะ 3,000 4,000 ก็เป็นได้นะครับ งาน deadstock เพราะว่ามีมาไม่บ่อยครับ เพราะสภาพเหมือนใหม่มาก แล้วเราจะมาดูป้ายประเก็นกันนะครับ ป้ายประเก็นรุ่น 501 W34 L 32 ชัดเจนนะครับ สวยๆ รายละเอียดด้านนอกอีกจุดหนึ่งก็คือปลายขานะครับ ปลายขานั่นเอง ปลายขาสวยๆนะครับ ปลายขาสวยๆนี่ครับ แล้วเราจะมาดูริมด้านในนะครับ ริมด้านใน ริมโค้งนะครับ นี่ริมโค้งสวยๆครับผม ริมโค้งสวยๆแล้วก็การเย็บขาปลายขาเป็นแบบการเย็บแบบด้ายเดี่ยวนั่นเองนะครับ การเย็บแบบด้ายเดี่ยวหรือการเย็บแบบซิงเกิลนะครับดูรายละเอียดด้านนอกหมดแล้วนะครับ มาเริ่มรายละเอียดด้านในนะครับ ผมทีนี้ เริ่มจากป้ายแคร์นะครับ นี่ ป้ายแคร์นะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ จะบอกที่มาของกางเกงตัวนี้ นี่นะครับ ว่ามาจากประเทศไหนบรรทัดแรกนะครับ จะเขียนไว้ made in Mexico บรรทัดที่ขออภัยครับ ป้ายใบที่สองนะครับ จะเป็นวิธีการเก็บรักษา วิธีการเก็บรักษา วิธีการซักนะครับ วิธีการรีดนั่นเอง ใบที่สามนะครับ ใบ PO ใบ PO ใบสั่งซื้อนะครับ จะเป็นใบสั่งซื้อสั่งผลิตนะครับ จะมีรหัสผ้า รหัสการสั่งผลิตนะครับ นี่ วันเดือนปีที่ผลิตนะครับ อาจจะไม่มีวันเดือนปีนะครับ จะเป็นสัปดาห์ในการผลิตนะครับ ตัวนี้สัปดาห์ที่ 13 ปี 16 นะครับ แล้วก็เลขกระดุมนะครับ 4090 ขนาดนะครับ สวยๆครับตัวนี้ ต่อไปนะครับ กระเป๋าด้านในซ้ายจะสกรีนนะครับ นี่สกรีนไว้นะครับว่าลีวายมีที่มามากกว่า100 ปี หรือความเป็นมามากกว่า100 ปีนั่นเองสวยๆนะครับ สกรีนด้านในยังคมกริบครับสีชัดเจน ก็นี่นะครับป้าย Red Bat นะครับ นี่ป้าย Red Bat นะครับนี่ด้านหลังของป้าย Red Bat จะมีแถบ Silver Lining นะครับ อันนี้ต้องใช้แว่นขยายกล้องขยายหรือกล้องส่องพระส่องดูนะครับ ว่าเขาเขียนไว้ยังไงนะครับ นี่แถบ Silver Lining ตรงนี้นะครับเขาจะสลักเป็นตัวหนังสือนะครับ
ตรงนี้จะเห็นชัดกว่าเนี่ย Silver Lining ถ้าเอียงหน่อยจะเห็นเนี่ย ด้านนี้จะเห็นชัดในด้านนี้เนี่ย เงาเงา ไป
นี่นะครับ ถ้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับกางเกงตัวนี้นะครับติดต่อที่เบอร์โทร 0961519525 นะครับขอบคุณครับ